ตัวละครแจกฟรีถ้าปั้นดีๆก็แบกได้ สวัสดีเพื่อนๆชาว Star Rail ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะนำรายละเอียดตัวละครแจกฟรีในช่วง closed beta มาบอกเพื่อนๆกันนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้าง แล้วแต่ละตัวเป็นยังไง ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนละหนึ่งทีด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดกันแล้วก็เข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยดีกว่า โดยตัวละครแรกที่ผมจะพูดถึงนั้นก็คือ Main Character หรือตัวละครหลักของเรานั่นเองครับ ตอนนี้จะมีด้วยกัน2ธาตุคือกายภาพและไฟ ซึ่งในอนาคตน่าจะมีธาตุอื่นๆตามมา โดยธาตุไฟจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเล่นเนื้อเรื่องหลักดาวดวงแรกจบแล้ว เรามาพูดถึง MC กายภาพกันดีกว่า MC กายภาพเป็นผ่าทำลายล้าง มี skill ในการทำความเสียหายมอน1ตัว และเป้าหมายใกล้เคียง ultimate พูดง่ายๆจะเป็นการเสริมพลังให้กับการโจมตีครั้งถัดไป และมีพรสวรรค์ที่เมื่อทำลายจุดอ่อนได้แล้วจะเพิ่ม ATK ได้ด้วย MC ในธาตุนี้อาจจะไม่น่าสนใจเท่ากับ MC ธาตุไฟ เพราะ MC ไฟเนี่ยเป็นผ่านอนุรักษ์ มี skill ที่สามารถลดความเสียหายที่ได้รับ นอกจากนั้นยังยั่วยุฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย ในส่วนของ ultimate ก็ยังสามารถทำความเสียหายได้รุนแรง แถมมีพรสวรรค์ที่เมื่อ stack ไม่ต่ำกว่า 4 stack การโจมตีครั้งต่อไปจะสร้างความเสียหายพิเศษได้อีกด้วย นอกจากจะล่อเป้าหมายแทนเพื่อนๆได้แล้ว ก็ยังสามารถทำ damage ได้อีกด้วยนะครับ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลย March7th น้องมีนาเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งผ่านอนุรักษ์ น้องมี skill สร้างโล่เป้าหมายเดี่ยว และมี ultimate ที่จะสร้างความเสียหายเป็น AOE ศัตรูที่โดน ultimate จะมีโอกาสติดสถานะแช่แข็งอีกด้วย แถมน้องยังมีพรสวรรค์ที่เมื่อเป้าหมายฝ่ายตัวเองที่มีโล่ถูกโจมตี น้องมีนาจะทำการโจมตีสวนกลับไป ถือว่าเป็นตัวละครที่ควรปั้นอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยมีศัตรูที่มีจุดอ่อนน้ำแข็งค่อนข้างเยอะ และโล่ในเกมนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นทำให้น้องมีนาสามารถไปได้กับหลาย ๆ ทีมเลยครับ เว้นซะว่าเพื่อนๆจะเปิดแล้วได้หนุ่ม 5 ดาวอย่าง G ผ่านมาใช้ เพราะว่า G ผ่านเนี่ยมี ulti ที่สามารถสร้างโล่ป้องกันให้กับทั้งทีมได้ แตกต่างจากน้องที่เป็นการสร้างโล่เป้าหมายเดี่ยวนั่นเอง เอาจริงๆ 2 คนนี้ค่อนข้างที่จะทับตำแหน่งกันครับ Dan heng เป็นตัวละครธาตุลมผ่านล่าสังหาร ค่าสถานะความเร็วและพลังโจมตีจะมีค่าที่สูง การโจมตีปกติ skill และ ultimate จะทำความเสียหายเป้าเดี่ยวทั้งหมด แต่จะสร้างความเสียหายที่รุนแรง ในส่วนของ skill ของ Dan heng นั้น หาก skill เกิดการติดคีขึ้นมา ก็จะทำให้ความเร็วของศัตรูลดลงอีกด้วย ซึ่งมันจะ combo กับ ultimate ที่เมื่อศัตรูติดสถานะลดความเร็ว ความเสียหายที่ทำได้ก็จะคูณเพิ่มไปอีกครับ จากภาพรวม Dan heng เหมาะกับการใช้ตีบอส และถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แบกเราในช่วงต้นเกมอีกด้วย Asta เป็นตัวละครธาตุไฟผ่าประสาน มีพรสวรรค์ที่สามารถเพิ่ม ATK ให้กับทุกคนในปาร์ตี้ได้อีกด้วย ในส่วนของ skill จะทำความเสียหายใส่ศัตรู1เป้าหมาย และจะทำการสุ่มใส่ศัตรูเพิ่มเติมอีก 4 ครั้ง แต่ถ้าศัตรูมีตัวเดียว การโจมตีทั้งหมดจะลงใส่ศัตรูตัวนั้นทั้งหมดครับ และ Asta จะมี ultimate ที่ช่วยเพิ่มความเร็วฝ่ายตัวเองเป็นเวลา 2 turn อีกด้วย แต่ด้วยความที่น้องเป็น support ค่าสถานะโดยรวมจึงไม่ได้สูงมากนักทำให้เลือดตกยางออกได้ง่าย ดังนั้นแล้วต้องคอยสังเกตน้องไว้ให้ดีๆนะครับ โดยเราจะได้รับตัวละครนี้จากระบบแนะนำกาชา ที่เมื่อเราสุ่มตัวละครครั้งแรกเราจะได้รับน้องมานั่นเองครับ Herta ตัวละครธาตุน้ำแข็งผ่านปัญญา เราจะได้รับน้องหลังจากที่เราได้ทำการลง Simulate Universe Herta เป็นตัวละครที่มี skill และ ultimate เป็นการทำความเสียหายแบบ AOE และยังมีพรสวรรค์ที่เมื่อศัตรูเลือดเหลือต่ำกว่า 50%จะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวบนสนาม ซึ่งมีประโยชน์ในการต่อค่า toughness ของศัตรูอีกด้วย แต่พรสวรรค์ของน้องจะแสดงผลแค่ครั้งเดียว จึงทำให้ Herta จะโดดเด่นเมื่อสู้กับศัตรูหลาย ๆ ตัว Herta เหมาะกับการนำไปฟาร์ม แต่ไม่เหมาะกับการต่อสู้กับบอสหรือศัตรูเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองครับ Serval เราจะได้รับตัวละครนี้เนื่องจากกิจกรรมผู้ลงทะเบียนครบ 3.5 ล้านคน เจ Serval เป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าผ่านปัญญา มี skill และ ultimate ที่เป็น AOE ค่าสถานะของเจ๊แกจะมีพลังโจมตีที่สูง ทำให้การโจมตีสร้างความเสียหายที่รุนแรง แต่จะแลกมาด้วยความเปราะบางที่ถ้าเผลอไปแป๊บเดียว เจ๊แกก็พร้อมจะสลบไปได้ทุกเมื่อ ตัวละครนี้จึงต้องพึ่งพาเพื่อนร่วมทีมกันสักหน่อย Serval เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ควรปั้นในช่วงต้นเกม เพราะศัตรูในช่วงต้นเกมส่วนใหญ่จะมีจุดอ่อนเป็นธาตุไฟฟ้า เหมาะกับการเจอศัตรูหลาย ๆ ตัว และการฟาร์มของนั่นเองครับ Qingque ตัวละครธาตุควอนตัมผ่านปัญญา เราจะได้น้องมาหลังจากที่เราได้ทำการลง Forgotten Hall ขั้นที่ 3 ต้องบอกก่อนว่า mechanic ของตัวละครนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับ ผมจะพูดถึงพรสวรรค์ก่อนละกัน เมื่อเริ่ม turn ของตัวละคร น้องจะทำการสุ่มหมากมา 1 ตัว และถ้ามีหมากหน้าเหมือนกันครบ 4 ตัว น้องจะได้รับ buff ATK พร้อมทั้งเสริมพลังการโจมตี โดย buff จะหายหลังจากที่เราทำการโจมตีแบบเสริมพลังไปแล้ว ต่อมา skill จะเป็นการสุ่มหมากมา 2 ตัว และได้ turn เล่นต่อ 1 ตา โดยการใช้ skill นี้ยังเป็นการ buff ATK ให้น้องเป็นเวลา 1 turn อีกด้วย buff สามารถ stack กันได้ถึง 4 ครั้ง ต่อมา ultimate จะเป็นการทำความเสียหาย AOE และจะทำการเปลี่ยนหมากทั้ง 4 ตัวเป็นหมากปลาครับ ตัวละครของ Qingque เป็น mechanic ที่อาจจะต้องเล่นกับ RNG สักหน่อย แต่ขอบอกเลยนะครับว่า damage น้องรุนแรงมากเลยจริง ๆ มาถึงตัวสุดท้ายนั่นก็คือ Natasha ตัวละครธาตุกายภาพผ่านเฟื่องฟู เจ๊แกจะมีค่าสถานะพลังชีวิตที่โดดเด่น ในส่วนของ skill จะเป็นการ heal เป้าหมายเดียว และจะทำการ heal ต่อเนื่อง เมื่อเริ่มต้นในแต่ละ turn เป็นเวลา 2 turn ultimate ก็จะเป็นการ heal เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดในปาร์ตี้ การที่เราจะได้เจ๊แกมาใน ID เราก็แค่เพียงเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ พอถึงจุดๆหนึ่งเราก็จะได้เจ๊แกมาเองครับ Natasha ถึงจะเป็น healer แต่ก็ยังสามารถแทงได้อีกด้วย ก็พลังชีวิตเจ๊แกเยอะนะ ด้วยความที่เกมนี้เป็นเกม turn-based การหลบเลี่ยงความเสียหายจึงเป็นไปไม่ค่อยได้ heal ในเกมนี้จึงสำคัญมากๆ Natasha เลยนับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถือว่าต้องปั้นเลยล่ะครับ เข้าสู่ช่วงสรุปท้ายคลิป โดยตัวละครที่เราจะได้รับทั้งหมดจะมีด้วยกัน 8 ตัว นั่นก็คือ Main Character March7th Dan heng Asta Herta Serval Qingque และก็ Natasha ครับ ถ้าจะให้สรุปเป็น path ก็จะมี path ทำลายล้าง 1 อนุรักษ์ 2 ล่าสังหาร 1 ปัญญา 3 ประสาน 1 ลบล้าง 0 เฟื่องฟู 1 ครับ ในส่วนของธาตุนั้นจะเป็นกายภาพ 2 ไฟ 2 ลม 1 น้ำแข็ง 2 ไฟฟ้า 1 ควอนตัม 1 จินตภาพ 0 ครับ โดยข้อมูลนี้เป็นข้อมูลในช่วง closed beta อาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ในอนาคต ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีข้อมูลหรืออะไรที่ผิดพลาด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ